เอ่อข้อถัดไปเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งในระบบ ทำความเย็นใช่ไหมวัฏจักรทำความเย็นแบบอัดไอใช่ป่ะมันจะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่เรียกว่าคอมเพรสเซอร์ใช่ไหม โอเคไหม ยังจำได้อยู่ไหมเนี่ยคอมเพรสเซอร์คืออะไรอ่ะ จำได้อยู่ไหม เดี๋ยวนะกลับไปหารูปก่อน เอ้ามันอยู่ไหนวะเนี่ย นี่วัฏจักรอัดไอผมไปเขียนไว้ไหน อันนี้ใช่ไหม ที่เคยอธิบายไปอันนี้คอยเย็นในห้องใช่ไหม อันนี้คอยร้อนที่อยู่นอกห้องใช่ไหม แล้วก็อันนี้คอมเพรสเซอร์อันนี้วาล์วลดความดันใช่ไหม สองตัวนี้อยู่ข้างนอกห้องสองตัวนี้อยู่ในห้องนะ อันนี้คอยเย็นใช่ไหมเอาลมยี่สิบห้าองศาไปผ่านตัวคอยใช่ไหมผ่านผิวนอกของคอยน้ำยาข้างในศูนย์องศาก็ ดูดซับความร้อนมาเปลี่ยนสถานะจากของเหลวกลายเป็นไอใช่ไหมครับออกมาตรงนี้กลายเป็นไอ ความดันต่ำอุณหภูมิต่ำอยู่ที่ห้าองศา แต่ว่ามันเป็นห้าองศาที่รับความร้อนจากในห้องมาเรียบร้อยแล้วนะเราอยากจะเอาไปทิ้งข้างนอก แต่ว่าตัวมันเองห้าองศาจะไปทิ้งข้างนอกซึ่งมีอุณหภูมิสามสิบองศาได้ยังไงใช่ป่ะ ก็ต้องมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งมาช่วยคือคอมเพรสเซอร์ทำหน้าที่อัดไอ เพื่อเพิ่มความดัน ตอนที่มันเพิ่มความดันเนี่ยอุณหภูมิจะเพิ่มไปด้วยนะครับมันก็จะเพิ่มไปอยู่แถว เจ็ดแปดสิบ องศาเซลเซียสมันก็ พร้อมที่จะระบายความร้อนทิ้งสู่สิ่งแวดล้อมแล้วนะครับนั้นคอมเพรสเซอร์ก็ทำหน้าที่นี้นะครับ ทำหน้าที่เพิ่มความดัน ให้น้ำยาเพื่อเพิ่มอุณหภูมิให้มันร้อนพอที่จะ ระบายความร้อนทิ้งสู่สิ่งแวดล้อมได้นะครับ กลับมา ที่โจทย์ของเรานะครับ โจทย์เรามันเป็นคอมเพรสเซอร์นะครับเอา สารทำความเย็น อาร์ หนึ่ง สาม สี่ เอ นะครับ ที่สภาวะนี้นะหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลปาสคาลอุณหภูมิลบสิบนะครับ อัด ขึ้นไปที่ความดัน หนึ่งพันสองร้อย นะครับอุณหภูมิห้าสิบนะครับ เอ่อโอ้ it is water cool คือ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง อ๋อคอมเพรสเซอร์ตัวนี้เนี่ยหล่อเย็นด้วยน้ำนะครับหล่อเย็นด้วยน้ำซึ่ง อัตราการสูญเสียความร้อนน่ะ heat loss เนี่ยประเมินว่า มีค่าลบสี่เอ่อมีค่าสี่สิบกิโลกิโลวัตต์นะครับ แปลว่าคอมเพรสเซอร์ตัวนี้มันร้อนใช่ไหมมันก็สูญเสียความร้อนสู่สิ่งแวดล้อมในอัตรานี้ครับสี่สิบ เสร็จแล้ว shaft work ก็คือ งานที่เข้าที่เพลาครับเป็น shaft work input ก็คือ เป็นงานเข้าที่เพลานะครับ ก็วัดได้หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลวัตต์ งานเข้าที่เพลาคืออะไร คอมเพรสเซอร์มันต้องหมุนใช่ไหมต้องมีมอเตอร์หมุนใช่ป่ะ ถูกไหมครับมีมอเตอร์ขับคอมเพรสเซอร์ตัวนี้แหละก็คือกำลังที่วิ่งเข้าที่คอมเพรสเซอร์นะครับ เอ่อให้หา mass flow rate ก็คือให้หาอัตราการไหลเชิงมวลนะครับของน้ำยาที่วิ่งผ่านคอมเพรสเซอร์ เอ่อ วาดรูปแล้วจะเห็นชัดขึ้นนะครับว่าสถานการณ์เป็นยังไง เวลาเราวาดคอมเพรสเซอร์เราก็นี้เราก็จะวาดแบบนี้นะครับ ก็คือเข้าเล็กออกใหญ่โอเคไหม ก็เข้าทางนี้ เข้าเล็กเออโทษโทษเข้าใหญ่ออกเล็กเพราะมันเป็นคอมเพรสเซอร์นะครับ compress แปลว่าบีบอัดใช่ไหม หน้าที่มันก็คือบีบอัดไอน้ำยาให้เล็กลงแล้วมีความดันสูงขึ้นนะครับเขาก็เลยเขียนเป็นเข้าใหญ่ออกเล็กนะครับ แล้วก็ มีเพลา นะครับ เป็นตัวขับ นะ เสร็จปุ๊บเราก็ตีกรอบ control volume เรานะครับตีกรอบขอบเขตของระบบของเรา ปั๊บอย่างนี้นะ เราก็เริ่มไล่ว่ามีอะไรเกี่ยวข้องบ้างใช่ไหม เขาบอกว่าเราเป็น อาร์ หนึ่ง สาม สี่ เอ ใช่ป่ะ แล้วก็ความดัน ขาเข้าเนี่ยมันร้อยห้าสิบ อุณหภูมิขาเข้าก็ลบสิบ นะ เอ่อ เป็นอะไรอีกขาออกขาออกขาออก ก็เป็นความดัน พันสองนะครับ แล้วก็อุณหภูมิขาออกเป็นห้าสิบ เขาบอกว่ามีการสูญเสียความร้อน สู่ น้ำ หล่อเย็นนะ เอ่อสี่สิบ นะ อันนี้ผมเขียนเป็นอย่างนี้แล้วกันนะผมเขียนเป็น Q loss เลยแล้วกันนะ ก็มีความร้อนสูญเสียเนี่ย ความร้อนออกเป็นลบใช่ไหมผมก็เขียนแบบกันลืมว่าเป็นลบสี่สิบ แล้วก็ มีงานเพลาขาเข้าอ่ะที่ขับคอมเพรสเซอร์อันนี้ก็คือตรงนี้นะครับ งานขาเข้าก็เป็น ร้อยห้าสิบกิโลวัตต์นะ โอเคนะครับ เขาถามอะไร เขาถาม ใช่ไหมถามอัตราการไหลเป็นเท่าไหร่ใช่ไหม หมดไหมข้อมูลที่โจทย์ให้มาหมดไหมครับ โอเคนะ เริ่มถัดไปเริ่มไล่อะไรครับ ไล่สมมติฐานใช่ไหม อันแรกแนะนำให้ไล่ว่าเป็นสถานการณ์อะไรใช่ป่ะ เป็นระบบปิดหรือระบบเปิดครับ Steady state หรือ transient ใช่ไหมเพราะเวลาเปลี่ยนสภาวะของระบบที่แต่ละตำแหน่งก็เหมือนเดิมตลอดนะครับก็เป็น steady state อ่ะมา อะไรอีก ส่วนใหญ่เราก็จะทำอย่างนี้ใช่ไหมละ เทอมที่เป็นความแตกต่างพลังงานจลน์นะครับแล้วก็ละเทอมความแตกต่างพลังงานศักย์นะครับ หมดไหมเนี่ยน่าจะหมด อ่ะถัดไปก็เป็นสมการที่ใช้ใช่ไหม เหมือนเดิมสมดุลมวลผมไม่เขียนได้ไหม สมดุลมวลไม่เขียนได้ไหม มันเป็นมวลไหลเข้าออกทางเดียวอ่ะ มันก็คือ m dot เข้าเท่ากับ m dot ออกก็จบแล้วอ่ะนะครับ ก็ไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับ หรือจะเขียนก็อ่ะลองดู สมดุลมวลใช่ไหม มวลเข้า ลบมวลออกใช่ไหม เท่ากับมวลภายในระบบ d dm by dt เป็นศูนย์ใช่ไหมซึ่ง ไอเนี่ยมันมวลเข้ามวลออกทางเดียวอ่ะมันไม่ต้องซิกมาใช่ป่ะเพราะฉะนั้นจริงๆมันก็ได้แค่นี้แหละ m dot i กับ m dot e มันก็คือ m เดียวกันนั่นแหละ ใช่ไหมเพราะสมดุลมวลก็ไม่มีความหมาย สมดุลพลังงานล่ะ สมดุลพลังงานสำหรับระบบเปิด steady state ก็ พลังงานเข้าใช่ไหมเข้ามากับความร้อนนะครับแล้วก็เข้ามากับมวลใช่ไหม m dot hi ใช่ไหม ไม่มีพลังงานจลน์พลังงานศักย์ใช่ไหมข้ามไปพลังงานออกก็ออกไปกับมวลนะครับ แล้วก็ออกไปในรูปของงานนะครับเท่ากับ dE by dt เป็นศูนย์ โอเคไหม โจทย์เนี่ยให้ความร้อนสูญเสียมาแล้วนะครับ โจทย์ให้งานมาแล้ว ใช่ป่ะเพราะงานตรงนี้ต้องเขียนเป็นลบด้วยเนาะจะได้ไม่งงเนาะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นงานเข้าใช่ป่ะ ถูกไหม งานเข้าเป็นลบอ่ะโจทย์ให้ความร้อนสูญเสียมาแล้วโจทย์ให้งานเข้ามาแล้ว สภาวะทางเข้าทางออกที่จะไปเปิด enthalpy เนี่ยมันให้มาอย่าง สภาวะทางเข้าทางออกที่จะไปเปิดหา enthalpy เนี่ยให้มาอย่าง ให้มาอย่าง ให้มาอย่าง แปลว่ามันน่าจะออกใช่ไหมก็เหลือ m dot อันเดียวที่โจทย์ถามใช่ไหมโอเคไหมเราเห็นทางแล้วนะก็เริ่มลงมือทำนะครับ